อ้ายทิวจะพาไปกินชาบูวิวกังหันลมครับผมใครที่มาเขาค้อไม่ควรพลาดนะครับผมนี่หูได้ชุดๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ชาบูกังหันลมครับผมไปกันเลยนะครับผมมาเขาค้อที่ไรต้องมาตลอดมาถึงเราก็เลือกโต๊ะนั่งกันเลยนะครับผมโต๊ะ1โต๊ะ2โต๊ะ3แต่เราเลือกเป็นโต๊ะรังนกนะครับพี่น้องเรียกกันว่าโต๊ะอะไรไม่รู้แต่ทิวเรียกว่าโต๊ะรังนกนะครับผมเนี่ยโหวิวกังหันจริงนะครับผมไอทิวจะไปมืดหน่อยนะครับผมเมนูเขาก็มีให้เลือกหลากหลายเลยทานเป็นคู่รักทานเป็นกลุ่มทานเป็นแก๊งก็มีหมดนะครับผมนี่เขาก็เอาเบาะมาให้นั่งเลยนะครับผมโอ้โหใหญ่มากเลยโต๊ะนี้นั่งได้ประมาณ10กว่าคนนะครับผมแต่เรามานั่ง3คนทานชาบูวิวกังหันลมได้ครั้งที่2แล้วนะครับผมต่อไปก็เป็นครั้งที่3นะครับทุกคนโอ้โหแค่ตัดคลิปไปนี่ก็หิวแล้วนะครับพี่น้องนี่บรรยากาศหนาวมากเลยครับ10กว่าองศานะครับน้ำจิ้มเขาก็มีให้อั้นดูครับพริกกระเทียมนี่สุดยอดไปเลยนะครับผมไอทิวชอบกินกระเทียมกับพริกมากชาบูใครจะตามมาก็ปักพิกัดมาได้เลยครับชาบูวิวกังหันลมนะครับเขาค้อนะครับผมนี่มาแล้วนะครับผมโอ้โหสุดยอดกินเท่าไหร่ก็สั่งเท่านั้นโอ้โหเนี่ยทิวก็จัดชุดเล็กๆย่อมเยาวมาก่อนนะครับเพราะไป3คนนะครับผมไอ้ฝ่ายบอกว่าเนี่ยจะจัดให้หนักเลยนะครับผมนานๆมาทีนะครับผมมาชาร์จแบตก็ต้องมาเติมพลังที่ชาบูเขาค้อนะครับไอทิวว่าขาดไม่ได้นะครับผมนี่ซาซิมิกุ้งนะครับผมแซลมอนนะครับแล้วชุดนี้นะครับผมเขามีไข่กุ้งมาให้ด้วยนะครับทุกคนโอ้โหเต็มคำกรุบกรุบสุดเริ่มรับประทานชาบูกันเลยนะครับพี่น้องมาเริ่มกันจุ่มกันเลยนะครับผมได้บรรยากาศสุดๆกับอากาศหนาวแบบนี้ไข่กุ้งจุกๆเลยนะครับที่เนี่ยน้ำจิ้มเขาเด็ดมากเลยนะครับผมซีฟู้ดนี่โคตรอร่อยนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยไม่อวยเลยนะครับผมน้ำชาบูเริ่มเดือดแล้วนะครับผมนี่เราจะเริ่มโซยกันแล้วนะครับผมไอ้ไฟมันก็จัดก่อนเลยนะครับผมลืมบอกไปนะครับผมถ้านั่งโต๊ะรังนกก็จะเป็นเตาแก๊สแบบนี้นะครับผมแต่ถ้านั่งโต๊ะแบบนั้นจะเป็นเตาไฟฟ้านะครับผมกินชาบูไปกับอากาศหนาวครับฟังเพลงชิวๆจากทางร้านนะครับผมบรรยากาศสดๆบอกเลยนะว่าโคตรฟินนะครับผมนี่พากเสียงไปยังหิวตามเลยเย็นนี้ต้องไปจัดอีกทีนึงเคยมาทานแล้วคอมเมนต์หน่อยนะครับผมรับชมจากจังหวัดอะไรคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผม
ชา ใคร พร้อม เขา มา ตอน ใคร อยาก ไอ ผม ผม เริ่ม ไข่ น้ำ น้ำ ข้าว ไป เห็นคลิปนี้เวลาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับผม
หิวละสิหิวละสิผมยังหิวเลยนะครับผมตามไอทิวกันมาได้เลยนะครับใครอยากจะตามมานะครับชาบูกังหันลมนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมอิ่มจุกใจมากเลยนะครับพี่เขาก็ให้น้ำส้มไปทานด้วยนะครับผมเห็นไอทิวหล่อแล้วมั้งครับ
เรียบ เห็น
<laughs> ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ